แทนชาวต่างประเทศกรุณาจุดไฟแห่งสันติภาพครับกราบเรียนเชิญครับ เชิญท่านผู้ว่าครับเรียนเชิญครับ ครับมิสเตอร์ไมค์นะครับจะ ใช้คบเพลิงมอบให้ท่านผู้ว่าร่วมกันจุดที่ stand ครับกราบเรียนเชิญครับ เป็นไฟแห่งสันติภาพ มอบให้ไม้ครับไม้จะให้ท่านผู้ว่าครับ ครับ สันติสุขแห่งโลกเกิดขึ้นแล้วครับปรบมือให้กับไฟสันติภาพที่ประกอบพิธีที่จังหวัด Ubon Ratchathani ครับ ขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปครับ เป็นพิธีมอบช่อดอกไม้ในนามน้ำใจของชาวต่างประเทศครับท่านผู้ว่ากรุณาอยู่พื้นที่ก่อนนะครับ โอกาสนี้เรียนเชิญ ครับท่านไม้กับท่านผู้ว่าตรงกลางเวทีครับ หลายท่านอาจจะอยากทราบว่า Lady of อุบลมาจากไหนครับเป็นประเพณีที่เขาสืบทอดกันมานั่นคือตัวแทนผู้หญิงของชาว Ubon Ratchathani ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอดีตสส Ubon Ratchathani ปี สองพันห้าร้อย และเป็นบุตรีของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านทองอินภูริพัฒน์วันนี้ Lady of อุบลได้แก่คุณแม่อรอินภูริพัฒน์กราบเรียนเชิญครับคุณแม่รับช่อดอกไม้จากมิสเตอร์ไมค์ครับ เรียนเชิญครับ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบหก ปีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อยู่ในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองครับและบันทึกเรื่องราวเหมือนกับสมุดความดีดังนั้นวันนี้คุณแม่เป็นผู้หนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของผู้หญิงชาว Ubon Ratchathani รับ น้ำใจจากตัวแทนชาวต่างประเทศนะครับท่ามกลางสื่อมวลชนและท่านผู้เกียรติที่เคารพ อันนี้เป็นพิธีการสำคัญที่สุดที่เขาสืบปฏิบัติสืบทอดกันมาครับ คุณแม่อายุ สิบหก ปี รู้เรื่องสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งอยู่บ้านกับคุณพ่อและรู้จักในนามเสรีไทยแห่ง Ubon Ratchathani ครับนั่นก็คือท่านทองอินทร์ภูริพัฒน์ อดีตคุณแม่ก็รับราชการครับเป็นครูอาจารย์และเป็นผู้จัดการรวมทั้งเป็นรางวัลเป็นผู้ที่รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นสวนกุหลาบวิทยาลัยด้วยครับโอกาสนี้เชิญมิสเตอร์ไมค์ครับกรุณามอบช่อดอกไม้ให้กับคุณแม่อรอินทร์ ภูริพัฒน์ครับ Lady of อุบลครับปรบมือท่านด้วยนะครับ
So now Mister Mike Sherman, representative of our foreigner
ลำดับต่อไปครับ
in Ubon Ratchathani, presenting flowers to the lady of Ubon Ratchathani.
ครับขอบคุณครับขอเรียนเชิญคุณไม้ครับตัวแทนชาวต่างประเทศมอบช่อดอกไม้ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดครับ เรียนเชิญครับ
And next, Mister Mike will present a flower to our governor, Ubon Ratchathani governor, Mister
ในนามไทยอามัสเดอร์ครับ ครับขอบคุณไม้ที่เป็นตัวแทนนะครับ มอบช่อดอกไม้น้ำใจจากชาวต่างประเทศให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสิริวิทูลครับ โอกาสนี้กราบเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนครับและวินแชร์ทุกท่านที่มาร่วมงานหน้าเวทีครับเราจะมีพิธีการที่สำคัญและแกรนด์ที่สุดของงานนั่นก็คือร่วมร้องเพลงสามัคคีชุมนุมครับหรือออนไซน์ด้วยกันขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการและทุกท่านนะครับตอนนี้ได้จัดเวทีนะครับ ท่านผู้ว่าอยู่แถวบนกับท่านชาวต่างชาติเลยนะครับเดี๋ยวครับท่านรองผู้ว่า
So now I would like to invite all uh,
ทุกท่านครับ
all guests, including uh, foreign guests, to join with singing Auld Lang Syne
เชิญทุกท่านนะครับเชิญทุกท่านครับ
on the stage together.
เชิญทุกท่านนะครับท่านที่มาร่วมงานตอนนี้เชิญทุกท่านเราจะเป็นวงกลมขนาดใหญ่ครับไล่ลงมาจากซ้ายปีกซ้ายและขวานะครับเชิญครับท่านผู้มีเกียรติครับหัวหน้าส่วนราชการอยู่แถวบนถ้าไม่ครบก็กราบขออภัยด้วยขอให้นะครับเราจะจับมือกันแบบสันติภาพครับขอบคุณท่านรสประจักษ์บุรีครับผู้สืบสานขอบคุณท่านสุรพลสายพันธ์ครับเชิญครับผู้ขับเคลื่อนโครงการนี้ครับเชิญครับอดีตผู้ว่าการจังหวัดครับหรือหลายท่านเป็นอดีต นักปกครองในอำเภอในอำเภอเมืองในอำเภอทุกอำเภอครับขอบคุณครับนายกเทศมนตรีด้วยนะครับเชิญครับตัวแทนครับ ผมไม่สามารถเอ่ยนามได้หมดตอนนี้เราจะทำเป็นครึ่งวงกลมครับตอนนี้ครับเริ่มจากจากที่ผมไปนะครับจับมือจากนี้ครับจากนี้
ครับ
ครับ
We will stand half circle, ladies and gentlemen, and then we'll sing uh, the songs together.
แย่ คนดู นักเรียนด้วยครับ เชิญครับมาเริ่มต้นที่นี่ครับจับมือเป็นครึ่งวงกลมนะครับ
We'll hold each other hand and sing the songs together.
ใหญ่
We make a half circle, and then we sing together here.
ได้ ในที่ วินแชร์ครับผมครับ
Make sure you join with the ceremony.
โอเคครับ เชิญครับ ขออนุญาตช่างภาพนะครับก็ขยับมาปีนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ประสานงานทั้งไม้และก็ทางชาวอเมริกันและก็รวมทั้งชาวอังกฤษด้วยนะครับ ที่มาร่วมงานซึ่งคาดไม่ถึงบางทีก็เช่าเหมาลำมาจองเป็นปีๆครับ และปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ฝนตกนะครับ เชิญครับเชิญครับขึ้นวงกลมไหวไหมครับ ผมว่าแถวหลังถอยนิดหนึ่งเลยนะครับถอยมาติดทางหัวหน้าส่วนนี้ครับอาจารย์อาจารย์ครับปูปูขยับมาต่อนี่เลยกลับมาต่อนี่ ลงมาอีกลงมาอีกมาถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังมาอีกครับ มันบังฝรั่งด้วย มันบังฝรั่งด้วย นี่โตนฝรั่งเลยนี่เชิญสมา ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ
Okay, now everybody uh, holding each other hand for
อ้าวช่าง ภาพ ช่างภาพ
uh, photos, please.
อ่าโอเคนะครับ
Three, two, one.
เชิญครับ เริ่มครับ
Uh, two.
คุณหมอต้นเสียงเริ่มเลยครับ
And then we'll sing the song together, Auld Lang Syne.
พวกเราเหล่ามาชุมนุม ต่างภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตร ทิพย์ชื่นบานสราญเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใด ถ้าประสงค์ดี รวมใจภักดีต่อพระจอมสยาม พร้อมเพรียงดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่ง่ายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ สมได้ด้วยสามัคคี ที่นักก็จะเบาคลายที่อันตรายก็จะขัดขวางฉลองพระเด่นบ่จางตะเวทีคุณ พระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐวัฒนาประกบฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน All acquaintance be forget and they were brought to mind. Should all acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang Side. We'll take a cup of kindness and for lang syne. And surely you will find, you come and surely I find mine. We take a cup of kindness and for lang syne. For lang syne, my dear, for lang syne. We take a cup of kindness and for lang syne. We two have run our is slow and keep our daisies by. We wonder merry when we first sing so lang syne. For lang syne, my dear, for lang syne. We take a cup of kindness for lang syne.
ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณต้นเสียงคุณหมอเทียนศักดิ์แซ่หว่อง
วิริยะครับวิริยะขอบคุณครับช่วงนี้ก็เป็นการบันทึกภาพครับก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดหัวหน้าส่วนการแล้วก็บันทึกภาพตามลำดับนะครับ ทุกปีนะครับก็จะเป็นบันทึกภาพประวัติศาสตร์ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ประสานงานต๊อบเข้ามาตรงนี้เชิญครับผู้ประสานงานครับเยี่ยมที่จริงคนอุบลเรานี่รู้จักชาวต่างชาติเยอะครับแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ให้ญาติยายไหลเข้ามาอีกเซตหนึ่งนะครับ ในอำเภอท่านปลัดจังหวัดท่านรองผู้ว่ารออยู่นอกครับโอเค เติมเต็มเลยครับทุกภาพมีคุณค่าครับ เติมเต็มเลยครับ ทหารผ่านศึกนะครับทหารผ่านศึก พร้อมนะครับ ทหารผ่านศึกพร้อมครับเป็นผู้ที่เข้มแข็งมากที่สุดจัดงานร่วมกันมาเป็นปีที่สิบกว่าแล้วทหารผ่านศึกกับสำนักงานใหญ่หลายส่วนเลยนะครับต่อไปทหารผ่านศึกครับเข้ามาครับด้านนี้ด้วยทหารผ่านศึกด้านนี้ด้วย ผู้ว่าอยู่กลางครับผู้ว่าอยู่กลางครับ ผู้ที่เสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองคือทหารผ่านศึกครับ ถ้าอ่านประวัติแล้วน้ำตาจะไหลเลยครับ ครับโอเคครับขออนุญาตท่านผู้ว่าชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับครับ เอาไว้หัวหน้าส่วนราชการนำโดยท่านรองผู้ว่าท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอต่อนะครับ ครับขอบคุณครับ อาจารย์อรอินทร์ภูริพัฒน์อายุ เก้าสิบ ปี เป็นทายาทเสรีไทย Ubon Ratchathani ครับ เป็นห้องสมุดเคลื่อนที่ เป็นเอนไซโคลพีเดียมากกว่านี้ครับ ครับ ตอนนี้ก็หลบนะครับ ตอนนี้ทางทางชาวต่างประเทศจะถ่ายภาพนะครับ ตอนนี้ ขอเชิญครับ ไม้และเพื่อนนะครับ เชิญครับถ่ายภาพนะครับ ขอบคุณวิทยาลัยเทคนิคนะครับ จัดคบเพลิงมาให้นะครับท่านรองทวีศักดิ์บุญจันทร์และทีมงาน โดยประสานงานของอดีตท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านสุรพลสายพันธ์ ท่านสุรพลอยู่ไหนครับ ถ่ายภาพกับน้องๆลูกๆหรือยังครับ ตอนนี้ทีมต่างประเทศจะถ่ายนะครับ เชิญไม้และทีมงานนะครับที่ เวทีนะครับ ขออนุญาตให้ชาวต่างชาติเขาได้ถ่ายภาพเป็นเป็นกรุ๊ปนะครับ ขออนุญาตนะตอมประสานงานเลยนะตอมนะ ประสานงานเลยนะครับ เชิญครับ ไปไปเชิญครับ มีล่ามเลยเนาะ เชิญครับ เชิญท่านผู้ติดตามเลยนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณแม่บ้านชาวต่างชาติต่างประเทศเราด้วยนะครับ ที่มาทุกปีนะครับ ตอนนี้ เชิญนะครับแม่บ้านกำกับเลยนะครับ แม่บ้านกำกับเลยนะครับ ขอบคุณรอดอนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาช่วยงาน ขอบคุณอาจารย์ยุทธชัยกุ้งทองนะครับพิธีกรตลอดกาล นะครับ แล้ว เกษนา มาแทนปิยวันกิติกาเกษนาอาจารย์วาสนาอยู่นี่แหละอาจารย์วาสนา ถ่ายภาพเนาะอ่านิกรถ่ายภาพกับคุณยายหน่อย เชิญนะครับ เชิญทุกท่านได้บันทึกภาพนะครับ ตอนตอนนี้ไม่ต้องคุยกันแล้วครับถ่ายภาพก่อนครับค่อยคุยครับ เชิญครับ เชิญครับ ขอบคุณลูกเสือสยามมาในยุครัชกาลที่หกนะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ขอบคุณคุณต๋อมนะครับที่ประสานงานนะครับ ดรสวัสดิ์ดรไอนภาอย่าเพิ่งกลับนะครับฝนหยุดแล้วถ่ายภาพขอบคุณโปรเจกต์นะครับขอบคุณสื่อมวลชนโสพลเคเบิลทีวีราชธานีเคเบิลทีวีเจ้าของเรื่องผู้จุดประกายนะครับก็คือสื่อนะครับ ไทยอุบล ดอท คอม เอ็น บี ที ช่องเจ็ดช่องสามช่องห้าช่องเก้ามีทุกช่องนะครับวันนี้ วันนี้เรามาร่วมบันทึกประวัติศาสตร์อยู่ที่ Lady of อุบล คือคุณแม่อรอินทร์ภูริพัฒน์อายุ เก้าสิบ ปีมาร่วมงานขอบคุณในอำเภอพิบูลมังสาหารและทีมงานนะครับ ขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดท่านอุทัยพลพวกและทีมงานที่เป็นกองเลขานุการจัดงานทั้งงานเจ้าของผงและงานวันแห่งความดีครับขอบคุณออเคสตรานารีนุกูลครับขอบคุณ จากความจริงใจในนามผู้ประสานงานนะครับ น้องกุ้งน้องเหมียวบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้นะครับ ถึงแม่ทอมจากไปเขาไม่อยู่เขาก็มีเครือข่ายทายาทได้มาช่วยสานต่อนะครับต้องขอบคุณทอมโทมัสนะ โทมัสไรมอนนะครับพอตเตอร์นะครับซึ่งซึ่งไม่ได้เล่าประวัติให้ฟังเดี๋ยวปีหน้าจะเล่าประวัติหลายๆคนให้ฟัง นะครับปีหน้ามาฟังประวัตินะครับว่าผู้ที่สืบสานมีใครบ้าง นอกจากไม้นอกจากวิลเลียมนอกจากโรเบิร์ตแล้วมีใครบ้างนะครับมาฟังจริงๆก็มีเวทีเสวนาด้วย แต่วันนี้เสียดายเป็นวันราชการครูนักเรียนเรากลับก่อนนะครับหลายโรงเรียนแต่ว่าหัวใจสำคัญนะครับ ชุดรอดอต้องขอบคุณผู้กำกับนะครับรอดอที่ดูแลทั้งสองวันสองงานเลย ทั้งงานช่าง ขอบคุณผสสานิตโภคพันธ์ครับไลฟ์สดตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนขณะนี้ยังไม่จบนะครับก็เป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ครับอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏ Ubon Ratchathani หลายๆท่านนะครับอาจจะ เอ่ยนามไม่ถึงต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยเฉพาะท่านวชิระสมศรีครับมือภาคมือโปรของเรานะครับ ก็ขอบคุณเครื่องเสียงนะครับที่กรุณาสนับสนุนและที่สุดผมที่สุดปีนี้เป็นเซอร์ไพรส์ก็คือนายแพทย์ เทียนศักดิ์ครับวิริยะนะครับกรุณาได้มาร้องเพลงขับร้องให้เวทีนี้ได้ตื่นเต้นพอสมควรครับอินเพสมากท่านผู้ว่าสุรพลบอกว่ารับประกันได้เพราะว่านักร้องระดับชาติครับ คุณนิกรดรสวัสดิ์เชิญครับเชิญครับ ก็ขออภัยหาก เอ่ยไม่ถึงนะครับทุกภาคส่วนครับ ที่มาร่วมวันนี้ ดรสวัสดิ์เชิญครับดรสวัสดิ์ดรไขนภาเชิญข้างบนเลยนะครับเชิญข้างบนเลยครับ น้องกุ้งสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษไหมครับ ยินดีครับ มีอะไรจะสัมภาษณ์ครับเชิญนะครับตอนนี้พร้อมสัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานได้เลย ครับ ขอบคุณลูกเสือนะครับ ลูกเสือโบราณปีนี้ ได้ทำการบ้านกับมิสเตอร์ไมค์อยู่สองวันสองคืนผลออกมาก็ตรงเวลาครับไม่กินเวลาไม่เหลือเวลาท่านผู้ว่าฝากขอบคุณทุกท่านนะครับท่านก็ประทับใจนะครับ ในกิจกรรมท่านนายอำเภอเชิญครับ ปีหน้าก็ในอำเภอที่สีสันร้องเพลงเชิญกลางๆครับไป ในอำเภอไหนนู่นนู่นนู่น เออ ขอช่างภาพไม่เป็นไรอ่าโปรแจ็คมาแล้วไม่หลุด ขอบคุณนะครับสักครู่จะ รวมพลคนรักกันสันติภาพ